ที่โบราณสถานรกร้างทหารกลุ่มหนึ่งก็ได้เจอเข้ากับสร้อยคอเส้นหนึ่งพวกเขาก็คิดที่จะเก็บสร้อยเส้นนี้เอาไว้โดยจะไม่ไปรายงานกับทางอาณาจักรอันไลออนว่าประตูของโบราณสถานนั้นถูกเปิดออกทหารคนหนึ่งก็บอกรายงานไปว่าไม่มีอะไรผิดปกติไปนั่นแหละทหารอีกคนก็เห็นด้วยมันจะไปมีคนรอดออกมาจากโบราณสถานนี้ได้ยังไงยังไงซะคนที่ถูกส่งมาที่นี่ก็ไม่มีทางออกมาได้อยู่แล้วตัดมาทางด้านโทกะที่เดินอยู่ในเมืองก็ได้ไปเจอกับร้านขายหน้ากากร้านหนึ่งเขาก็ได้หยิบหน้ากากอันหนึ่งขึ้นมาพ่อค้าก็บอกนั่นคือหน้ากากของราชาแมลงโทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยราชาแมลงคือใครกันพ่อค้าเลยเล่าประวัติของราชาแมลงให้กับโทกะฟังราชาแมลงนั้นเคยเปลี่ยนเกาะมารให้เป็นป้อมปราการเพื่อต่อสู้กับผู้รุกรานราชาแมลงเป็นราชาของเผ่ามารที่ถูกรังเกียจจนถูกเนรเทศถึงแม้ว่ากองทัพมารที่นำโดยราชาแมลงจะถูกกวาดล้างไปแล้วแต่เหล่าลูกน้องของเขาก็ได้ขนานนามว่าเขาเป็นราชาแมลงผู้โด่งดังตัดมาทางด้านเซรัสที่นอนอยู่ก็ได้นึกถึงแต่โทกะแต่เธอก็ต้องพยายามสลัดความคิดนี้ออกจากหัวเพราะมันอาจจะเป็นการขัดขวางการเดินทางก็เป็นได้เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็เป็นดาบให้เขาผู้นั้นสักพักหนึ่งก็แล้วกันตัดมาทางด้านโทกะก็ได้ซื้อหน้ากากของราชาแมลงมาโทกะก็คิดว่าเขาคงไม่เหมาะกับการเป็นผู้กล้าแต่เหมาะกับการเป็นมารซะมากกว่าใหญ่เทพธิดาวิซิตรอก่อนเถอะฉันจะดึงแกลงมายังจุดต่ำสุดเลยคอยดูตัดมาที่สหพันธ์ศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ผู้นำของแต่ละอาณาจักรก็ได้มาประชุมกันถึงเรื่องการจากไปของกลุ่มอัศวินมังกรดำและมนุษย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้พวกเขาก็ไม่มีเบาะแสอะไรเลยทางจักรวรรดิก็ได้ถามอาณาจักรอันไลออนว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมวิซิตก็บอกดูเหมือนว่าพวกอัศวินมังกรดำกำลังไล่ตามเซรัสแอดเลนอยู่ซึ่งทุกคนก็ต่างรู้จักเซรัสเป็นอย่างดีและพบศพของเธอผู้นั้นหรือเปล่าในที่เกิดเหตุพบเพียงชุดที่เปื้อนเลือดของเธอเท่านั้นสันนิษฐานได้ว่าเธอน่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากที่ปะทะกับมนุษย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดและเป็นไปได้ว่าเธออาจจะสิ้นลมหายใจไปแล้วแต่ยังไงซะนี่ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของสหพันธ์ศักดิ์สิทธิ์เพราะกลุ่มอัศวินมังกรดำกับมนุษย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดถือว่าเป็นกำลังหลักในการต่อสู้กับจักรพรรดิมารการที่สูญเสียพวกเขาไปแบบนี้บทบาทของผู้กล้าจากต่างโลกจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากในตอนนั้นเองทหารของจักรวรรดิก็ได้เข้ามารายงานตอนนี้พบกลุ่มคนที่อ้างตนว่าเป็นผู้สังหารกลุ่มอัศวินมังกรดำโดยพวกนั้นเรียกตัวเองว่าผู้ใช้อาคมอาชินโตะตัดมาทางด้านโทกะในตอนนี้ทั้งสองก็กำลังออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังทิศเหนือของเมืองเซรัสก็บอกหากเรามุ่งหน้าไปตามเส้นทางนี้เราจะต้องไปถึงเขตมารสีทองอย่างแน่นอนระหว่างทางทั้งสองก็ได้เดินผ่านสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งข้างในนั้นก็มีเสียงเชียร์ดังสนั่นเซรัสก็บอกที่นี่ถูกเรียกว่าลานประลองเลือดเป็นสถานที่ที่เหล่าทหารและทาสเข้ามาฆ่าฟันกันผู้ที่ทำการต่อสู้จะถูกเรียกว่านักรบโลหิตหากชนะก็จะได้รับรางวัลซึ่งเจ้าของสถานที่แห่งนี้ก็คือดยุคแห่งอูซ่ากับกิลทหารรับจ้างแต่ในทุกวันนี้ลานประลองแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่สร้างความบันเทิงให้กับชาวเมืองและเป็นเหมือนสถานที่ประเมินทหารรับจ้างจากนั้นทั้งสองก็ได้ไปหาที่พักเซรัสที่ไม่อยากสิ้นเปลืองก็บอกให้โทกะเปิดห้องเดียวก็ได้โทกะก็ถามคิดดีแล้วงั้นหรอฉันก็เป็นผู้ชายนะเซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็เพิ่งจะนึกได้ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะอยู่ห้องเดียวกัน โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยเปิดห้องพักแค่ห้องเดียว หลังจากที่เปิดห้องเสร็จทั้งสองก็ได้มานั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหาร ระหว่างนั้นโต๊ะข้างๆ ก็ได้พูดคุยถึงข่าวลือเรื่องของกลุ่มอัศวินมังกรดำกับเซรัสแอสเรน ว่ากันว่าเซรัสคนนั้นสามารถจัดการกับกลุ่มอัศวินมังกรดำได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะได้รับบาดเจ็บสาหัสและตายไปแล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่ากลุ่มคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนจัดการกับกลุ่มอัศวินมังกรดำจะมีชื่อว่าผู้ใช้อาคมอาชินโตะที่เป็นพวกที่นับถือเทพอาคม และในตอนนั้นเอง กลุ่มอาชินโตะก็ได้เดินเข้ามาในร้าน รีบหลีกทางให้กับผู้กอบกู้อย่างพวกเราซะ โทกะที่เห็นแบบนั้นก็คิด แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะที่มีคนมาช่วยรับบทผู้ร้ายที่จัดการกับ5นักรบมังกรไป ซึ่งคนที่อยู่ในร้านก็มีทั้งเชื่อและไม่เชื่อว่ากลุ่มอาชินโตะพวกนี้จะเป็นคนจัดการกับ5นักรบมังกร และนอกจากกลุ่มอาชินโตะแล้วคิดว่าใครจะสามารถจัดการกับ5นักรบมังกรได้อีกล่ะ บางทีอาจจะเป็นนักรบโลหิต หรือไม่ก็แม่มดต้องห้าม แม่มดต้องห้ามงั้นหรอ นี่ก็ผ่านมา10 กว่าปีแล้วนะ ไม่มีใครเคยเห็นตัวเลย ไม่ใช่หรือไงแม่มดคนนั้นน่ะ อันที่จริงก็มีอยู่คนหนึ่งที่เคยพบกับแม่มดต้องห้ามแล้วนะ โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็สนใจ และได้เข้าไปขอให้ทั้งสองคนเล่าเรื่องของแม่มดต้องห้ามให้เขาฟัง ทั้งสองก็ได้เล่าถึงคนที่ลือกันว่าได้พบกับแม่มดต้องห้ามให้กับโทกะฟัง คนคนนั้นคือนักรบโลหิต โทกะก็ถาม แล้วเขาจะพบกับนักรบคนนั้นได้ยังไงกัน ทั้งสองก็บอกที่ลานประลองเลือด นายลองไปคุยเรื่องนี้กับท่านดยุกดูก็ได้นะ แต่แล้วในตอนนั้นนักรบโลหิตที่พวกเขากำลังพูดถึงก็ได้เดินเข้ามาในร้าน ซึ่งนักรบโลหิตคนนี้ก็มีชื่อว่าอีฟสปีด โทกะที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้าไปทักทายพร้อมกับที่จะเลี้ยงอาหาร อีฟที่เห็นแบบนั้นก็บอกไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก อยากจะถามอะไรก็รีบถามมาเถอะ โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามว่ารู้ที่อยู่ของแม่มดต้องห้ามหรือเปล่า อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็หนักใจ นี่เจ้าเชื่อเรื่องพวกนั้นด้วยอย่างนั้นหรอ ข่าวลือพวกนั้นแพร่สะพัดไปทั่วเมืองแล้ว ถึงแม้ว่าข้าจะเคยย่างกายเข้าไปในเขตมารสีทองที่มีแม่มดต้องห้ามอาศัยอยู่ก็จริง แต่ข้าก็ไม่เคยพบกับนางหรอก อีฟก็ถาม ทำไมเจ้าถึงได้อยากที่จะเจอกับแม่มดต้องห้ามกัน โทกะก็บอก เขานั้นมีความสงสัยใคร่รู้ และมีความฝันอยากที่จะเป็นนักวิชาการ เพราะงั้นตอนนี้เขาถึงได้มาเป็นทหารรับจ้าง เผื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้เจอกับแม่มดต้องห้าม อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็เตือนที่เขตมารสีทองนั้น ไม่ใช่ที่ที่ผู้คนจะย่างกายเข้าไป และมีชีวิตรอดกลับมาได้ แม้ว่าคำพูดต่อจากนี้จะเสียมารยาท แต่ข้าว่าอย่างเจ้าคงจะอยู่รอดได้ไม่เกิน3วันหรอก โทกะก็ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็คิดที่จะไปที่นั่นอยู่ดี และหลังจากที่ออกมาจากร้านอาหาร เซรัสก็ได้บอกกับโทกะว่านักรบโลหิตผู้นั้นพูดโกหก ที่จริงแล้วเธอนั้นรู้ที่อยู่ของแม่มดต้องห้าม แต่เธอแค่ไม่บอกเท่านั้นเอง ซึ่งในตอนที่โทกะกำลังคุยอยู่กับอีฟ เซรัสก็ได้ใช้เวทมนต์ตรวจจับโกหกฟังอยู่ด้วย พอกลับมาถึงที่ห้องพักโทกะก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้ ว่าเขาลืมซื้ออาหารมาให้กับปิกามารุ ถึงเวลาที่จะต้องใช้เจ้านั่นแล้วสินะ โทกะก็ได้หยิบถุงเวทมนต์ออกมา เซรัสที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ โทกะก็ได้เอาขนมออกมา และแบ่งให้กับปิกามารุกับเซรัสกิน เซรัสพอได้กินก็ถึงกับทึ่ง เพราะมันนั้นอร่อยที่สุดเท่าที่เธอนั้นเคยกินมา เซรัสก็ถาม นี่คืออาหารทั่วไปของโลกคุณอย่างนั้นหรอคะ โทกะก็ตอบรับ จากนั้นทั้งสองก็ได้มาวางแผนเกี่ยวกับเรื่องที่จะทำต่อไป เริ่มจากที่อยู่ของแม่มดต้องห้าม โทกะนั้นก็คิดหนักว่าเขาจะใช้วิธีไหนเพื่อจะทำให้ได้ข้อมูลมาจากนักรบโลหิตคนนั้น เซรัสก็เสนอให้ไปสืบข้อมูลของนักรบโลหิตคนนั้นก่อน โทกะก็นึกถึงสิ่งที่นักรบโลหิตนั้นให้ความสำคัญ เซรัสก็บอกเงินยังไงล่ะ เพราะนักรบส่วนใหญ่ต้องการเงินเพื่อไว้ไถ่อิสรภาพของตัวเอง ตัดมาทางด้านอีฟสปีด อีฟก็ได้มาพบกับเด็กสาวผมขาวคนหนึ่งที่เป็น Dark Elf ซึ่งเด็กผมขาวคนนี้ก็มีชื่อว่าลิศอีฟก็ให้สัญญาว่าอีกไม่นานเธอจะพาลิศออกไปจากที่นี่อย่างแน่นอน ตัดมาทางด้านโทกะ โทกะก็กำลังยืนดูเซรัสฝึกดาบอยู่ หลังจากที่เซรัสฝึกเสร็จ โทกะก็ได้ขอให้เซรัสฝึกการต่อสู้ประชิดตัวให้กับเขาบ้าง เพราะที่ผ่านมาเขาก็ใช้แต่เวทมนต์มาโดยตลอด เขาก็เลยอยากจะมีทักษะติดตัวเอาไว้เผื่อในกรณีฉุกเฉิน เซรัสนั้นก็เต็มใจที่จะสอนโทกะ เซรัสก็บอกให้โทกะเข้ามาจู่โจมเธอได้เลย โทกะก็ได้พุ่งเข้าไปต่อยเซรัส แต่เซรัสก็หลบได้และได้ล็อกตัวของโทกะเอาไว้ เซรัสก็บอกว่านี่คือท่าพื้นฐานที่เอาไว้ต่อสู้ในระยะประชิดที่ไม่อยากจะทำให้คู่ต่อสู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ในตอนนั้นเซรัสก็เพิ่งจะสังเกตว่าตัวของเธอนั้นมีเหงื่อท่วมตัวอยู่ เธอก็ได้ขอโทษโทกะที่เธอเข้าไปประชิดตัวขนาดนั้น ทั้งๆที่มีเหงื่อท่วมตัว โทกะนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าหากเธอไม่อยากโดนตัวฉันละก็บอกแค่ชื่อท่ากับวิธีการมาก็พอแล้ว และหลังจากที่ฝึกเสร็จเซรัสก็ได้นำเสื้อผ้าของโทกะมาซัก เซรัสก็ได้สูดดมกลิ่นจากเสื้อของโทกะ ในตอนนั้นเธอก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเธอเผลอทำเรื่องโรคจิตลงไปซะแล้ว แต่พอเห็นว่ารอบๆไม่มีใครก็เลยจะดมอีกสักครั้ง แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีเสียงของโทกะเรียกเธอจากด้านหลัง เซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจพร้อมกับที่ถาม นี่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ โทกะก็บอก พอดีว่าชุดของเขาหายก็เลยออกมาหาน่ะ เซรัสก็บอก พอดีว่าเธอจะซักผ้าก็เลยถือวิสาสะเอาชุดของโทกะออกมาซักด้วย โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็เกรงใจ แต่เซรัสก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะเธอชินกับการซักผ้าอยู่แล้ว จากนั้นทั้งสองก็ได้ขึ้นไปพักผ่อนที่ห้อง ในระหว่างที่เซรัสนอนโทกะก็ได้นั่งอ่านตำรา เซรัสที่ตื่นขึ้นมาก็สงสัยว่าทำไมโทกะถึงไม่นอน โทกะก็บอกว่าเขานอนไม่หลับ เซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้หยิบสมุนไพรออกมาพร้อมกับที่บอก สมุนไพรพวกนี้มีสรรพคุณทำให้นอนหลับ โทกะที่เห็นแบบนั้นก็ได้ต้มชาให้กับเซรัสกิน เซรัสที่ได้กินก็ทึ่งในรสชาติ โทกะก็บอกให้เธอลองใส่สมุนไพรที่เตรียมมาลงไปดู เซรัสก็ได้ทำตามที่โทกะบอก แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะเผลอใส่สมุนไพรเยอะเกินไป โทกะที่เห็นแบบนั้นก็บอก แก้วนั้นให้ฉันกินดีไหม เซรัสก็ปฏิเสธ ดิฉันเป็นคนทำพลาดฉันจะรับผิดชอบเองค่ะ และพอเซรัสได้ชิมเข้าไปก็รู้สึกสดชื่น แต่แล้วในตอนนั้นเธอก็ต้องตกใจ พอเธอได้ใส่สมุนไพรผิดอันให้กับโทกะ เซรัสที่รู้แบบนั้นก็รีบขอโทษ ซึ่งโทกะก็ไม่ได้ว่าอะไร จากนั้นโทกะก็ได้มานั่งอ่านหนังสือต่อ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะสงบจิตสงบใจไม่ได้ อีกทั้งก็ยังมองว่าเซรัสสวยขึ้นอีกด้วย โทกะก็ได้ข่มอารมณ์ตัวเองเอาไว้ เซรัสที่เห็นแบบนั้นก็ถาม นี่ร่างกายของนายมีภูมิต้านทานสิ่งเร้าหรืออย่างนั้นหรอ โทกะก็บอก ในตอนนี้อาจจะใช่ เซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยในคำพูดของโทกะ โทกะก็บอก ในตอนนี้ฉันเหมือนถูกคำสาปเลยล่ะ ฉันนั้นอุทิศทุกอย่างให้กับการแก้แค้น จนกว่าจะแก้แค้นสำเร็จคงจะโฟกัสอย่างอื่นไม่ได้ เซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก เธอเองก็จะช่วยโทกะอย่างสุดความสามารถเช่นเดียวกัน เช้าวันต่อมาที่ลานประลองเลือด เซรัสก็ได้กลับมาหาโทกะ พร้อมกับข่าวสารของอีฟสปีดดูเหมือนว่าอีฟนั้นจะเคยตกเป็นทาสมาก่อน ก่อนที่จะถูกขายให้กับลานประลองเลือดแห่งนี้ ซึ่งศึกครั้งแรกของเธอก็ถูกจับตามองเป็นอย่างมาก และหลังจากการประลองในวันนั้นเธอก็ไม่เคยแพ้ใครเลย โทกะก็ถามกับเซรัสว่ารู้เรื่องการประลองเลือดครั้งสุดท้ายของอีฟในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า เซรัสก็ตอบรับ ดูเหมือนว่าอีฟนั้นจะมีเงินไถ่ตัวเองแล้วนะ โทกะนั้นก็คิดหนัก หากจะซื้อตัวอีฟด้วยเงินคงจะเป็นเรื่องยากแล้ว แต่เซรัสก็บอกอีฟนั้นมีเงินมากพอที่จะไถ่ตัวเองตั้งแต่2 ปีก่อนแล้ว แต่ที่เธอยังสู้เพื่อหาเงินอยู่ก็เป็นเพราะเธอต้องการที่จะไถ่ตัวคนอีกคนหนึ่ง เซรัสก็บอกจากข่าวลือ การประลองเลือดครั้งสุดท้าย นักรบโลหิตที่แข็งแกร่งที่สุดมักจะตายเสมอ โทกะก็บอก เขาก็ได้ข้อมูลนี้มาเหมือนกัน แต่มันก็ไม่น่าแปลกไม่ใช่หรอ พอรอบสุดท้ายก็น่าจะเจอแต่คนเก่งๆ แต่เซรัสก็บอก ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ดูเหมือนว่าในยุคที่ดูแลลานประลองเลือดกำลังพยายามที่จะทำให้นักรบโลหิตนั้นเสียเปรียบค่ะ โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้ม
しているようなのです。
糸口はそこにあるかもな。